ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่2นะครับผมจะมาสุ่มนะครับ ดัดแปลงนะครับ 2,488 เพชรนะฮะ ก็ตอนนี้เพชรของผมนะครับก็มากพอสมควรนะครับก็ 2,728 เพชรนั่นเอง เกมนี้ครับหาเพชรง่ายมากครับ ถ้าใครยังไม่รู้นะครับผมจะทำคลิปสอนนะคลิปหน้านั่นเองนะครับ ก็ถ้าใครรู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เราจะไปสุ่มกันเลยครับมิว เลกูซ่ามาหมดเลยนะครับ สุ่มนะฮะ ถ้าผมพูดติดๆขัดๆยังไงก็ต้องขออภัยนะครับ มา ครับมุมไหนดีมุมแม่งมั่วมุมล่างก็แล้วกันซูมนะครับ ปริงเป็นไง อ๋ออะไรมั่งเนี่ย ตัวนี้ก็น่าจะใช้ได้นะฮะ ไม่เคยได้เลยตัวนี้ โอ้ตัวนี้มา อะไรวะ โอ้โห ตัวหาอะไรไม่รู้ครับ ผมก็ไม่รู้นะครับผมก็รู้บางตัวครับ ผมว่านะครับอันนี้ สุ่มครั้งนี้นะครับได้ตัวดีกว่าครั้งที่แล้วเยอะเลยนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม